สูตร 2 ตัวมา 1 ตัว 4 สูตร ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับผมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ หลังจากที่ไม่ได้ลง คลิปนะฮะไม่ได้ลงคลิปมา 2 วันมั้งครับ มาขายของครับผมครับมาออกบูธงานโอท็อปนะครับ อันนี้ 2 สูตรนะครับ 2 สูตร สูตรนี้นะฮะเด่น 2 3 2 3 มา 1 ตัว เด่น 3 เพราะว่า 3 มี 3 สูตรนะครับ ชนกันที่ อันนี้เลขบอร์ดนะครับเลขบอร์ดชนกันที่ 3 ชุดนะครับ 02 04 24 นะครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับอากลาก0มีแต่0 10 หน่วยมีแต่0นะครับ01 42 24 62เลขรถผมนะ03 01นะฮะ10 00นะฮะ20นะฮะ2002เพียบ